สวัสดีทุกท่านที่กดเข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่คลองสามประสานมิตร หรือที่คนรุ่นเก่าเขาเรียกกันว่าคลองใหม่สำหรับคลองนี้เนี่ยก็จะรายล้อมไปด้วยป่าชายเลนนะครับ มีลำคลองที่กว้างใหญ่สามารถทะลุออกทะเลอ่าวไทยได้ ส่วนตรงถนนเลียบคลองเนี่ยนะครับก็จะอยู่ติดกับวังกุ้ง วังปู วังปลาทำให้ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับผมบอกไว้เลย อาหารทะเลไม่เป็นสองรองใครในประเทศไทยอย่างแน่นอน และตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ร้านอาหารบ้านเทา เป็นร้านอาหารที่เพิ่งเปิดได้ไม่ถึงปีนะครับ เป็นร้านเล็กๆ ลับๆ เดินเข้าสะพานปูนกันแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างสำหรับร้านนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นร้านสไตล์บ้านๆเป็นร้านสไตล์ชาวคลองนะครับ ที่บรรยากาศดี ลมพัดเย็นสบาย มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และก็มองเห็นวิถีชาวบ้านที่เขาอยู่กันแบบสไตล์ชาวคลองด้วย เห็นไหมครับ มีเรือแล่นผ่านกันแบบนี้เลย โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลองมาชิมอาหารของทางร้านเขากันว่าเป็นอย่างไรบ้าง เปิดกันที่เมนูแรกพวกเราขออนุญาตทดสอบน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านเขาก่อน ด้วยเมนูกุ้งแช่ในราคา 120 บาท พวกเราขอบอกไว้เลยนะครับว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้เนี่ยเป็นน้ำจิ้มที่อร่อยอันดับต้นๆที่พวกเราเคยเอาลิ้นสัมผัสมาเลย มาต่อกันที่เมนูเผ็ดร้อนกันบ้างนะครับ นั่นก็คือเมนูปลาหมึกคั่วพริกเกลือในราคา 180 บาท เขาก็จะเอากระเทียมพริกนะครับคั่วให้หอมๆรอไว้แล้วนะครับ แล้วก็ปลาหมึกไปทอดกรอบๆแล้วก็เอามาคั่วคู่กันอีกทีหนึ่งสำหรับรสชาติเนี่ยนะครับก็จะมีความหอมของพริกเกลือปลาหมึกกรอบๆอร่อยดีมากนะครับ และทุกท่านสามารถเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไปแบบนี้สำหรับท่านใดที่ต้องการความเปรี้ยวแซ่บมาต่อกันที่อีกหนึ่งเมนูเลยละกันแมงกะพรุนน้ำมันงาสำหรับแมงกะพรุนร้านนี้เนี่ยนะครับก็จะมีความกรุบกรอบเด้งสดอร่อยดีมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นอายความเป็นเกาหลี จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยเหมือนกันนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้เนี่ยไม่ว่าจะจิ้มกับอะไรก็อร่อย และดูปลากระพงของร้านเขาเด็ครับ ตัวอย่างใหญ่เลย ทุกท่านลองตั้งราคาไว้ในใจดูก่อนนะครับว่าปลากระพงตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมชิมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ทุกท่านฟัง และนี่ครับคือปลากระพงสามรสเห็นไหมครับคือตัวเนี่ยใหญ่กว่าแขนน้องเมย์อีก แล้วดูเนื้อโอ้โหขาวๆแบบนี้ น้ำจิ้มปลาสามรสของร้านนี้เนี่ยคืออร่อยมากเปรี้ยวหวานเค็มครบรสเลย เผ็ดกำลังดีด้วยปลากระพงตัวเมื่อกี้ 350 คือโคตรดี มาต่อกันที่เมนูปูไข่ของทางร้านเขากันบ้างนะครับสำหรับปูไข่ร้านนี้เนี่ยอยู่ที่โลละ1,200นะครับท่านก็เลือกเมนูเอาเลยว่าท่านจะกินเมนูอะไร และที่พวกเราเลือกมาเมนูแรกเนี่ยก็จะเป็นปูไข่ผัดผงกะหรี่สำหรับปูตัวนี้เนี่ยนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 5 ขีดนะครับจานนี้ก็เท่ากับ 600 บาทนั่นเอง และดูไข่ของร้านนี้ด้วยครับ อย่างแน่นคล้ายๆปูขนมปังเลย แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าปูขนมปังเนี่ยเทียบไม่ติดกับปูไข่ร้านนี้เลย เพราะว่าไข่ร้านนี้เนี่ยมีความแน่นหนึบเคี้ยวมันเคี้ยวเพลินสุดๆไปเลยนะครับ อร่อยมาก ส่วนผงกะหรี่ที่เขาทำมาให้เนี่ยนะครับพวกเรากินปูเสร็จแล้ว เราขอเศษเหลือๆที่เป็นไข่แบบนี้เนี่ยเอาไปคลุกข้าวกินต่อที่บ้านนะครับ เพราะว่าอร่อยจริงๆสำหรับผงกะหรี่ ร้านนี้ ส่วนสำหรับเมนูต่อมาเนี่ยพวกเราก็สั่งให้ทางร้านเขาทำเป็นแกงส้มหม้อไฟปูไข่ใส่หน่อไม้ดองบางท่านอาจจะกินเป็นยอดมะพร้าวอ่อนก็ได้นะ แต่พวกเราชอบกินปูไข่คู่กับหน่อไม้ดองนะครับเหมือนหน่อไม้ดองเนี่ยมันจะไปทำให้ปูไข่นั้นมันมีความหอมเพิ่มขึ้นไปอีก ส่วนรสชาติน้ำแกงส้มร้านนี้เนี่ยมีความเปรี้ยวแต่ไม่โดดนะ เปรี้ยวกำลังดีเข้มข้น อร่อยดีมาก และสำหรับท่านใดนะครับที่มองหาร้านบรรยากาศดีๆ แบบนี้ราคาสบายกระเป๋า ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ท่านไม่ควรพลาด ส่วนพิกัดเนี่ยให้เปิด GP ขึ้นมาและพิมพ์คำว่าบ้านเทาซีฟู๊ดร้านนี้จะอยู่ในตำบลนาเกลืออำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ เปิดตั้งแต่ 10 โมงนะครับปิดประมาณ 3 ทุ่ม